เย้ในโชว์ผลงานหน่อย โอ้ น้ำอบ โอเค เก่งมากค่ะ
ลูกชิ้นปลา
ไหนลูกชิ้นปลาอยู่ไหน
นี่
<laughs> ลูกชิ้นปลา
ดู ลูกชิ้นปลาเอามาปิ้ง
โอ้ อุ๊ย
Rainnie Family. ดูวิวข้างล่างได้ด้วย
สวัสดีครับ เราอยู่กันที่
สวัสดี ตอนนั้นแต่
เรนทรี
ตอนนั้น
เรสซิเดน
ทุกคนจำได้หรือเปล่าที่
เรนทรีเรสซิเดนมีกิจกรรมอะไรบ้างนะ
ทุกคนจำได้หรือเปล่าที่เราไปอันนั้นน่ะ
ทุกคนจำได้ไหม เราไปที่ไหนมา เมื่อกี้เราไปที่ฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กมาใช่ไหม
ใช่
ใช้รีดนมวัวมา
ได้ดูหรือยัง ถ้ายังไม่ได้ดูก็ไปกดดูได้นะ
ข้างบนนี้นะ นี่เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ข้างบนนะฮะตรงที่พี่ชี้ตรงนี้นะ กดดูได้เลย
อยู่ตรงนี้
โอ้ เรานอนเป็นแบบห้อง Family นะครับ โอ้ มีหลายเตียงเลย
ตรงนี้
นอนกันได้ห้าคนเลย
ตรงนี้ค่ะนอนสบาย
ห้องกว้างขวางมากนะครับ
เดี๋ยวเราจะได้ไปเห็นอีกคลิปหนึ่งที่เล่นน้ำ
ตรงนี้จะเป็นหลังห้องนะครับ ก็จะมีวิวเป็น โอ้
มี
มีวิว โอ้ วิวต้นไม้สวยงามมาก โอ้ย ลมเย็นมากเลยพี่เอวา
เหรอ
ใช่ เดี๋ยวเรา
ค่าตัว
เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกัน เราจะเอากล้องกระโดดลงน้ำด้วย ตูม
<laughs> ทุกคนอาจจะได้เห็นวิวนะ
ไปดำน้ำ นี่ไงทุกคน พี่เอวารีวิวหน่อย เราอยู่ในภูเขาใช่ไหม
ใช่
แล้วก็กลางคืนก็จะมีเสียงจิ้งหรีด
ใช่ นี่อ่ะมีอ่างล้างมือด้วย
เนี่ยครับ หลังห้องมีอ่างล้างมือด้วย เห็นไหม
เร็วเร็วเร็ว
อ่า
เปิดไม่ได้ดิ
สามารถมานั่งเล่นตรงนี้ ทานข้าวแล้วก็ล้างมือตรงนี้ได้เลย สะดวกสบายมากเลย เนี่ยระเบียงใหญ่มากเลยเพื่อนๆ ไหนพี่เอวาพาไปรีวิวห้องน้ำสิ ห้องน้ำเป็นแบบไหน
แบบนี้
อ้าว พี่เอวานำไปเลย
จะบอกจะเกียร์ตัวสีขาว
โอ้โห หน้าห้องน้ำมีตู้เสื้อผ้าด้วย
อยากจับกล้องบ้าง้
โอ เราอยากมีห้องแบบนี้จัง
อยากจับกล้องบ้าง
โอ้ย ห้องน้ำมันเท่มากเลย
เออมีลูกปลาด้วย
โอ้โห เนี่ยห้องน้ำ มีโซนอาบน้ำนะครับ
มีอันนี้ด้วย จื้อ
อ๋ออ๋อ shower cap แปลว่าอะไร shower cap
ชาวแกะมี กระดาษ
shower cap
มีกระดาษทิชชู่ด้วย
หมวกอาบน้ำ
กระดาษทิชชู่
แล้วก็ห้องนู้นห้องอะไร
ว้าว
โอ้ย มีห้อง
ว้าวมีที่เป่าผมด้วยที่เป่าผมด้วย
ซักล้างด้วยเพื่อน ห้องนี้เป็นห้องเอาไว้ตากผ้านะครับ โอ
นี่มีที่ตากผมด้วย
้สะดวกสบายมากเลย โอ้ มีที่เป่าผมด้วย โอเค อ๋อ ห้องน้ำใช้ได้เลย มีรูป สวยงามมากเลย
คุณหมามีพี่ฟอส
จำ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 
เอวานอนกับพี่ตาอ้ออ้อเออ
จำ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 
นี่ด้วย
เอ๊ะ ที่นี่มีตู้ไหมนะไม่มี นี่ ผ้าม่านเนี้ยหลังผ้าม่านมันจะเป็นสระว่ายน้ำ
ใช่เราก็จะเล่นให้ดู
เราก็จะเดินเข้าไปในผ้าม่านแล้วเราก็จะไปโผล่สระว่ายน้ำกันพี่เลนี่เคยทำใช่ไหมเข้าไปในตู้แล้วโผล่ออกมาจากสระว่ายน้ำ อ้าวเข้าไปในตู้ เข้าไปในผ้าม่านเร็วเดี๋ยวเราจะโผล่ที่สระว่ายน้ำหนึ่งสองสามปิ้ง อ่าตอนนี้นะครับเรามาเล่นน้ำ ที่สระว่ายน้ำ โอ้วันนี้ private มากเลยเพราะว่า ในโซนนี้นะครับมีแค่ครอบครัวเราครอบครัวเดียวที่พักอยู่นะครับ จากหลายๆห้องนะครับก็เลยทำให้ โซนนี้ไม่มีใครเลยมีแต่พวกเรา ที่เป็น ห้องพักแบบ Family นะครับ สระว่ายน้ำก็เลยไม่มีคนเล่นเลย โอ้โหเราก็เลยจะเป็นส่วนตัวมาก นี่ อ้าวพี่เอวา ฝากถือหน่อย
ได้
อ่าให้น้องอยู่ในกล้องนะ แล้วจะเติมน้ำ
หนูเป็นคนถือนะสวัสดี
สวัสด
ได้
ี
หนูเป็นคนถือ
อ่าเดี๋ยวเติมน้ำให้น้องก่อน
หนูว่ามาแล้ว ไม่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 
ตอนนี้นะครับ ม้าโพนี่กำลังกินน้ำอยู่นี่
ใช่ค่ะ หนูเป็นคนถ่ายเองหนูเชื่อว่าหนูเป็นคนถ่ายเอง นี่ไง
แล้วก็ ม้าโพนี่ก็จะ ม้าโพนี่ก็จะฉี่ได้หันหน้า
พ่อคะ
กล้องมาทางนี้
หนูลงทางนู้นได้ไหม
เรนี่หันไอเอวาหันกล้องมาทางนี้นี่ม้าโพนี่ก็จะ ม้าโพนี่ฉีดน้ำได้ น้ำม้าโพนี่ฉีดน้ำได้ อ้าวไหนลองดูสิพี่เลนี่ โอ้โห ชาร์จใหม่ชาร์จใหม่โอ้อุ้ยมา ม้าโพนี่ฉีดน้ำได้ โอ้แจ๋วจริง แจ๋วจริงๆเลย อือหือ ดำน้ำกัน อืม อ้าวโอ้โหสงกรานต์สงกรานต์เล่นน้ำสงกรานต์
มีใช้กล้องด้วย
อ้าวพี่เลนี่เล่นน้ำสงกรานต์ ฉีดกัน ฉีดกันแล้วฉีดกันโอ
ฉีด้น้ำเสร็จสิ
อ้าวโอ้ยเข้าตา เค็มปิดปีเลยสักเกลือ อืม
ไม่ใช่ มันลอยน้ำได้ไหม
<laughs> ลอยน้ำได้
มันลอยน้ำได้
ใช่แล้ว
ดู จะไม่ดู นี่ไง
เดี๋ยวรอคุณตาใส่ ชูชีพให้ เย็นตอนลงแต่ตอนนี้สบายแล้ว
ใช่
<laughs>
ไปไหนแล้ว เฮ้ย มันทำได้อ่ะ ไหนหนูจะลอง
นี่บอลจะเด้งขึ้นมาแล้ว
โอ้เฮ้ย
<laughs> ระวังหลุดนะพี่เอวามานี่ เข้ามาตื้นๆก่อน รอผู้ใหญ่
มันน่า มันสนุก
อ่า น้องมาแล้ว
ไม่ลึกมากเลยอ่ะ ลึกจริง
อ่า
อับนี้เกิน
ไป
น่ะ น้องเลนี่มาแล้ว <laughs> น้องเลนี่มีชูชีพแล้ว <laughs>
ไม่ได้ทำแบบพี่
อ่าดีขา
ได้หนูหนูหนู
อ่าดี
นี่
อ่าดีไป
ไม่ได้ทำเหมือนพี่ดิดู นี่ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้
<laughs>
อ่าเหยียบ
ตื้นๆตรงนี้ยืนได้ตรงนี้ตรงนี้
อ่ายืนได้เลย
หนูว่ายน้ำเป็นอยู่
เย่
สัตว์น้ำใช้กล้ามชี
<laughs> เอาดำน้ำนะ หนึ่ง สอง สาม ฮึบ โอ้ สุดยอดเลยพี่ อ่า น้องดำน้ำ ฮับฮับ หนึ่ง สอง สาม ฮับ ปุ๊บ
ทำไม่ได้
น้องติดเสื้อ <laughs> น้องติดเสื้อ
วันนี้พี่จะทำให้ดูนะพี่จะกระโดดให้ดูนะ
โอเค
ใจกล้าหาญ ป่ะ
ไหนลูกชิ้นปลาอยู่ไหน
นี่นี่
<laughs> ลูกชิ้นปลา
จื จืชิปะอัมบะปิ้ง
อู้
เฮ้ย
วุ้ย
อ้ำ
อ่ำ มาเลย
ปากิน
อ่ำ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 มาเลย
ไม่ค่ะ
อ่ะลงไปกับพ่อ เดี๋ยวให้พี่ ให้พี่กระโดดให้ดู เดี๋ยวพี่เอวาจะกระโดดให้ดู อ้าว พี่เอวา ไปแข่งกับตานี่นะ อ้าว พี่เอวา กระโดดอาซิบันยา
แป๊บ
ยูม
แป๊บหนึ่งตา
<laughs> แป๊บหนึ่งนะ พี่บอกว่าแป๊บหนึ่ง
ไอ้
<laughs>
ลูกบอล
ลูกบอลไปไหนแล้วลูกบอล อุ้ยอุ้ยลูกบอลไปทางนู้น ไปช่วยลูกบอลก่อน เดี๋ยวลูกบอลมันจะตกลงไปข้างล่าง ไปช่วยลูกบอลก่อนเร็ว ก่อนที่มันจะตกลงไป อ้าว จะช่วยชีวิตมันได้ทันไหมนะ ตืดๆๆๆๆโอ้โห อีกนิดเดียว ตกไปข้างล่างเลย ช่วยชีวิตลูกบอลได้สำเร็จ โอ้โห
เหมือนกันเนอะ
อุ้ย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 อีกลูกหนึ่งตื่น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 เฮ้ย
จืด
มันจะตกไปข้างล่างแล้ว เร็ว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 พี่เรนนี่อย่าปล่อยนะ เดี๋ยวลูกบอลมันจะตกลงไปอีก ช่วยชีวิตทันไหม ช่วยชีวิตทันไหม ทันไหม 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 เย่ ครบไหมสองลูกโชว์โชว์สิ โอเคครบอ่าไปได้ พวกเราจะไปทำกิจกรรมอะไรกัน
กิจกรรม
กิจกรรมทำน้ำหอม หรือเปล่า
ชา อาจจะช่วยกินด้วยนะ
โอเค เรากำลังนั่งรถตุ๊กตุ๊ก บรรทุกไข่
วิ่ง
เราโชคดีมากเรามาเจอฝนพอดี
เครื่อง
ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ
ชุ่มฉ่ำ
อ้าว นี่นะครับ เป็นบรรยากาศของ เรนทรี นี่ พี่เอารถมารับนะครับ ไปทำกิจกรรมทำน้ำหอม โอ้ ตรงนี้มี playground ด้วย พรุ่งนี้เช้า จองเลย จองเลย นี่ จองเลยตอนเช้า ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้มันอันเนตนะ
ใช่ พรุ่งนี้เช้าเรามาขี่คอนแหลมกัน เอาเร่งเครื่องเร่งเครื่องขึ้นเนิน โอ้
เว้ย
อ๋อ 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 อึ๊บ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 
อ๋อเพิ่งมา ทำถนนนะเนี่ย
เย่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  อ้าว เราใกล้จะมาถึง ลานกิจกรรมแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีการทำกิจกรรม ทำน้ำหอม นี่ อุ้ยทำน้ำอบกลิ่นหอมไหม กลิ่นหอมไหม
อ๋อ
หอมฉุยเลย
โอเคเลือกที่นั่งเลยค่ะ
อ้าว เรานั่งตัวนี้ เรานั่งตัวนี้กัน พี่ว่า พี่เรนี่
สวัสดีทุกคนนะคะอ่าวันนี้เราจะมาทำกิจกรรมน้ำอบไทยกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่แม็ปนะคะ จะมาแนะนำวิธีการทำนั่นเองเด็กๆรู้จักน้ำอบไทยไหมคะ
รู้จักไหมลูก
น้ำอบคืออะไร
น้ำอบคือน้ำหอม
ช่วงสงกรานต์ค่ะเขาจะใช้กัน
อ่า
นี่ ใช้ รดน้ำอ่าส่งน้ำพระหรือว่ารดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นั่นเองค่ะเดี๋ยวจะให้ดมกลิ่นนะคะ อันนี้คือแบบสำเร็จรูปนะคะ เราจะมาทำแบบนี้เลยให้ได้แบบนี้เลย
ลองดมดูซิ
โอเคอ่ะลองดมดูค่ะ
อันนั้นคืออะไร
อ่า พี่เรนี่ลองดมดูสิหอมไหม
ไม่หอมอ่ะ
พี่เรนนี่ดมสิหอมไหมคะ อืม
หอม อ่า เดี๋ยวเราจะมาทำแบบนี้กัน โอ้โห ทำกิจกรรมกัน <laughs> จมูกขาวจั๊วะเลย ไปทำอะไรมาเนี่ย มันคือผลงานจากอันนี้แน่เลย <laughs> นั่นไง <laughs> อ่าใกล้ละเอียดแล้ว เดี๋ยวจะไปทำขั้นตอนต่อไปกัน
ไม่ใช่ โลเก็บ
ขาวมาก
อ่ะเดี๋ยวทีละขวดนะคะ เดี๋ยวของหนูรอแป๊บหนึ่งอีกนิดนึงค่ะ
ทำเหมือนพี่เขา
พอแล้วค่ะ พอแล้ว
พอแล้วลูกพอแล้วเอวาพอแล้วล้นล้นล้น
ล้นล้นล้นอ่า
ล้นล้นล้น
เดี๋ยวออกนิดนึง
อันหนูก็
เดี๋ยวของหนูแป๊บนึงนะคะ
อืม
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
พี่เอวา
ไม่ไม่
อันนี้ของพี่เอวา
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวของหนู
อ่ะของเรนนี่ค่ะ
ค่อยเอา
เรนนี่ตัก
อ่าเรนนี่ก่อน อ่าของเรนนี่
อ่า
โอเค
อีก
ตักอีก อืมเอาใส่เลย เต็มยังเนาะเต็มแล้วพอแล้ว
อ่าเต็มแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
เต็มแล้วลูกเต็มแล้วอ่ะให้เพื่อนบ้าง เย้ในโชว์ผลงานหน่อย โอ้ น้ำอบ โอเค เก่งมากค่ะ นี่นะครับกิจกรรมทำน้ำอบ
เรียบร้อยค่ะ สวยจังเลย
ของเรนทรีนะครับ ผลงานน้องเรนนี่กับพี่เอวา โอเค โอ้โห ปลาสีทอง
อันเดียวกันนั่นแหละแต่ว่ามัน คนละสี
โอ้ที่เรนทรีมาถึงก็มี rain เลยนะ ฝนตกเลยมาถึง โอ้โห อากาศชุ่มชื่นมากเลย ฝนตกแล้วก็ ว้าว สดชื่นมาก ในโรงแรมก็จะมี kids club นะครับ ให้เด็กๆด้วย kids club ก็มีของเล่นเยอะแยะมากมายเลย นี่นะครับ น้องกำลังแวะเล่น kids club อยู่ โอ้โห โอ้ มีตุ๊กตาให้ด้วย โอ้ ของเล่นเยอะแยะเลย กว้างขวางมากเลยครับ นี่ kids club ของเรานะ กว้างขวาง ใครที่มาแถวเขาใหญ่นะครับ ก็ ให้เรนทรีเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ที่จะเลือกมาใช้บริการ จะเป็นของสำนักพิมพ์นานมีบุ๊กนะครับ ข้างนอกก็จะมีหนังสือให้ยืมไปอ่านที่ห้องเยอะแยะมากมายเลย อ่า เป็นหนังสือของสำนักพิมพ์นะครับ จะอยู่บริเวณข้างนอก อยู่ตรงหน้าโซนคิดคลับ อยู่ใกล้ๆกับที่เราไปทำกิจกรรม เมื่อสักครู่นะครับ นี่ฮะจะเป็น ห้องสมุดขนาดใหญ่ อยู่ข้างล่างนะครับ เดินจากล็อบบี้ลงมาหนึ่งชั้น จะมีหนังสือ ให้ยืมไปอ่านที่ห้องได้ โอ้โห คุณแม่กำลังเลือกหนังสืออยู่นะครับ โอ้โห
เออเล่นแค่นั้นแหละ
บรรยากาศจะประมาณนี้ครับ ข้างนอกฝนตกอยู่น้องก็มาแวะก่อนนะครับ ยังกลับห้องไม่ได้ มาแวะคิดขับ อ้าว เดี๋ยว เราจะมาเล่นซ่อนแอบกันนะ
ใช่
อ่า
ใช่
เดี๋ยวนะจะเป็นคนนับหนึ่งถึงยี่สิบ
เรนนี่จะเป็นคนนับ
เรนนี่นับบอกเรนนี่ไปแอบก่อนไหม
ไม่ค่ะ
เรนนี่เป็นคนหาเหรอ ให้พ่อหาก่อนได้ไหมครั้งแรก
ไม่ใช่หนูหา
โอเคได้เลยได้เลย
หนึ่ง
เอานับหนึ่งถึงยี่สิบเราไปแอบกันเร็ว
สาม สี่ ห้า
เราแอบอยู่ตรงนี้นะครับ
นับปอ นับปอ เฮ้ยแอบเจ๊
ว้ายโดนหาเจอซะแล้ว
เอาตาหนูตากินนม
กินนม
มันก็จะตาหนู
อ้าวตาพี่นับ
หนึ่ง
เอาเร็วเร็วเร็วเลยนี่แอบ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 
สอง
แอบเร็วแอบเร็วแอบเร็ว
เจอปั๊บเลยเวนี่ จะเอ๋ แต่เวนี่นะ นี่หรือเปล่า
เจอแล้ว
พาเล